There is this saying about changing the world.
มีคำกล่าว หนึ่งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง โลก
I'm sure you know it.
ผมว่าคุณน่าจะ รู้นะ
I've already started with myself.
ผมพร้อมที่จะสร้างมันขึ้นมา ด้วยตัวผมเอง
Now it's time for my home.
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของบ้านผมแล้ว
Structure and order. They are crucial for my plan.
โครงสร้าง และระเบียบ พวกมันสำคัญมากในแผน ของเรา
This is how I see it.
นี่คือสิ่งที่ผม เห็น
Cats and dogs will have their rooms downstairs.
น้องหมาและน้องแมวจะอยู่ที่ชั้นล่าง
The other pets
ส่วนสัตว์ เลี้ยงตัวอื่นๆจะอยู่ห้องใต้หลังคา
in the attic. Yes, I know.
ใช่ผมรู้
It's such a nice room,
ว่ามันเป็น ห้องที่สวยงามแต่มันก็
but it's worth it.
คุ้มนะ
It's nothing compared to what they went through.
ไม่มีอะไรจะเทียบได้เท่ากับสิ่งที่พวก เขาเคยผ่าน
What so many stray pets experience every day.
มา สิ่งที่เหล่า สัตว์จรจัดจะต้องพบเจอในทุกวัน
I know I can't save them all,
ผมรู้ ว่าเราอาจจะช่วยพวกมันไม่ได้ทั้งหมด
but a few is more than none,
แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
right?
จริงไหม และนี่คือศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยง สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ ผมเซนโซเซ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม House Flipper ใน part ที่ 2 ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า part ที่ 2 ของ patch Pet Flipper นะครับ หรือ patch ที่เราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะฮะ นี่อะไรเนี่ย มีนกด้วย เชื่อแล้วว่าเป็น patch pet จริงๆนะ patch เกี่ยวกับสัตว์จริงๆนะ patch นี้ มันคือ patch ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะฮะ เห็นถาดอาหารแบบนี้ เห็นบ้านแบบนี้ ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าเขาเอาไว้เลี้ยงอะไร และทุกคนต้องคิดเหมือนผมแน่นอนฮะ เขาเอาไว้เลี้ยง T-Rex นะครับ หรือว่า Tyrannosaurus นั่นเองครับผม ไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่เกม House Flipper เขายังจะอินเทรนตาม Jurassic Park ด้วยนะฮะ หนังกำลังมา เราสามารถเขียนอะไรลงไปในป้ายบ้านก็ได้เหรอฮะเนี่ย ใช่แล้วครับ ผมได้ดู trailer ของ House Flipper patch นี้ก่อนที่จะมาเล่นจริงนะครับ ว่ามันสามารถเขียนชื่ออะไรลงไปก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองเขียนชื่อไดโนเสาร์ลงไปสักตัวดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ เป็นภาษาไทยก็สามารถเขียนได้ครับผม ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งเราก็จะใช้เป็นชื่อไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งครับผม เนี่ยปอปลารอเรือสระอะ แล้วก็อะไรนะ วอแหวนสระอิ ทอไม่ตอเต่ารอเรือ <laughs> นี่คือชื่อไดโนเสาร์ที่เรารู้จักนะฮะ <laughs> อะไรดี <laughs> เล่นอะไรดี ไม่เอาละไม่เล่นละ <laughs> อันตรายเนาะเปลี่ยนชื่อไม่เอาลบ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 ดีกว่าลบลบ มันลบทีเดียวหมดเลยก็ไม่ได้ อ๋อนี่ไงเปลี่ยนไซส์ ลบทีเดียวใหญ่ๆหน่อย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วนะครับ เรียบร้อยลบทิ้งไปแล้วโอเค และเขาให้เราทำอะไรบ้างเนี่ย เข้าไปดูในบ้านสิ เปิดเข้ามาในบ้าน นี่มันไก่โอ๊กที่ว่า ไอไก่วีอาโซนะ เอาไปทำอะไรได้อะ เคลี้ยง <laughs> มีเสียงด้วย เอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ย อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ย วิญญาณไก่เหรอ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้เราโยมแล้วไม่ใช่เหรอ งงเลย นี่อะไร ถาดอาหารแบบอัตโนมัตินะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไร สงสัยต้องใส่ก่อน อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ที่นอน ห้องนี้ล่ะมีอะไรทำว้าว มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำกันเลยทีเดียว อย่างแรกก็คือขาย object ทิ้งก่อนนะ เงียบ เงียบ เราจะกดไปมั่วเลย ถ้าอันไหนหายก็แปลว่าอันนั้นแหละ อุ๊ยกระจกสวยนะเมื่อกี้มีไฟด้วย แต่ก็ต้องขายทิ้ง เขาต้องเปลี่ยนสไตล์นะ โอเค มีอะไรขายอีกรูปภาพ จริงๆห้องมันก็สวยอยู่แล้วนะ มันไม่น่าจะขายทิ้งเลย แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนที่นี่ให้มันเป็นสถานที่สำหรับรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะฮะ สัตว์จรจัดต่างๆที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้นะฮะ เริ่มจากถาดอาหารก่อนเลย จริงๆเนี่ยมันยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งน่าจะมีคนอยากดูบ้างแหละ โปรเจกต์ที่ว่าจับสัตว์เลี้ยง2ประเภทที่มันไม่ถูกกันอย่างนกกับแมวมาเจอกันอย่างนี้นะ เราก็ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือแบบ จับหนูกับจับ งูมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะ ชึบ ร้อย สองเบาะลงไป มีอะไรอีก เอ้า ต้องเปลี่ยนพื้นด้วยเหรอ ปะโทเพิ่งรู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะเป็นพื้นพรมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้องหมาน้องแมวฉี่ใส่นี่เรียบร้อยเลยนะ พรมนี่ถึงกับขิดกันเลยทีเดียว เปลี่ยนพื้น เอ้า 100% แล้ว โอเค พรมสุดสวยงาม นี่มาตั้งไว้ตรงนี้ เปิดเข้ามาเจอเลยจ้าเอ๋ตัวเอง พรมแบบกระตุกจิตกระชากใจ พรมแท้ไม่มีคำปลอบใจ มี2พรมแบบนี้เรียกว่า double พรม ถาดอาหาร เลือกไม่ถูกแล้วมันจะ เอ้ย เดี๋ยว อาหารมันเติมเองด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห มาพร้อมอาหารนะ ถาดอาหารแถมอาหาร water อ๋อ เป็นน้ำ อันนี้เติมน้ำ ชึบ ชึบ น้ำมาเองนะ เรียบร้อยครับผม เติมเอง ไม่ต้องใช้ตัวแสดง แล้วก็ดัมเบล เอาไว้ให้หมายกเล่นเวท ทุย ไม่ใช่ เอาไว้กัดนะ กัดเล่น แล้วก็ไก่โอ๊กก็มา ไก่โอ๊ก แล้วก็ bone dog กระดูกของหมา เอาไว้แถวนี้ก็ได้อะ ไม่รู้จะวางตรงไหน ลูกบอลเทนนิส จัดไปพี่น้อง อะไรอีกเนี่ย เอ้ย นี่มันเลี้ยงแมวแล้ว นี่มันคอนโดแมว คอนโดแมวไว้ไหนดีล่ะ โอ้โห ตรงนี้มุมของหมาแล้ว เอาแมวไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่ตีกันนะ ไว้ใกล้ฮีเตอร์เลย ถ้าแมวเผลอกระโดดเข้าไปในฮีเตอร์ก็จะกลายเป็นสเต็กเนื้อแมว medium rare ต่อมาหนู ห้องเดียวเลี้ยงทั้งแมวเลี้ยงทั้งหมาเลยนะ โอ้คนจริง กระบะทรายแมวก็มา เอาไว้ตรงนี้ เปลี่ยนสีได้ไหม นี่ สีฟ้ามั่งสีฟ้า ต้องมีเปลี่ยนอีก น่ารักสีฟ้าคู่กับสีชมพูแยกกันไปเลยนะห้องน้ำแมวตัวผู้กับห้องน้ำแมวตัวเมียจะได้ไม่เขินกันนะ อันนี้เป็นพรมของหมา พรมน้องหมาต้องอยู่ฝั่งนี้ จึ๊บ ฝั่งนี้น้องหมาฝั่งนี้น้องแมวนะจะได้ไม่ตีกัน อะไรอีกเนี่ย เก้าอี้โอ้โห เอาไว้นั่งเล่นเหรอนั่งเล่นตรงไหนดีล่ะแค่นี้ก็เต็มแล้ว อ่ะยัดเข้าไปวางไว้ตรงนี้แหละ ถาดอาหารสำหรับแมวครับผม ไว้ตรงนี้แล้วกันแอบแอบ ชึบ อ้าวเมื่อกี้ถาดน้ำอันนี้ถาดอาหาร ชึบชึบสองฝั่งโอเคคอกสำหรับน้องหมาแล้วก็ คอกสำหรับน้องหมาอีกแล้วนะประตูเปิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะวางยังไงล่ะทีนี้ โอ้เมจอสมันยอดมาก เก้าอี้หลบมาไว้ตรงนี้ คอกน้องหมาจะอยู่ฝั่งนี้ จะออกมาเล่นกับน้องแมวไม่ได้นะน้องแมวก็จะอยู่ฝั่งนี้ไปคือแบ่งคอกไปนั่นเองนะครับชึบ ชึบ ชึบ เลี้ยวได้ไหม เลี้ยว เดี๋ยว วางไม่ได้ อย่างวะ งง เอาไปไว้ตรงนู้นแล้วกันงงอ่ะอันนี้แป๊บหนึ่งวางต่อได้ไหมเนี่ยไม่ได้ฮะ อย่างว่า จะวางให้มันมาชิดผนังเลยอ่ะหรือว่าต้องมีอันนี้ด้วยแล้วนี่เว้นว่างไว้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตลกละ น้องหมากับน้องแมวมันก็มุดได้สิตรงนี้แล้วมันก็มาตีกัน มีประตูตรงนี้โอเคประตูก็ดูสวยอยู่หรอกแต่ตรงนี้เอาไงดีรู้แล้ว นี่ เหยียบนี่ไปฮะเรียบร้อยนี่วางปิดทางไปเลยฮะ เฮ้ยไม่ได้ดิมันก็มุดได้อยู่ดีนะ เอาไงดีล่ะทีนี้นึกไม่ออกแล้วมันมีมาให้แค่เนี้ยมันซื้อเพิ่มไม่ได้อะเนี่ยมันต้องวางอย่างเงี้ยแต่มันวางไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นนี้ อ้าวแต่อย่างนี้วางได้เนาะ แล้วเราก็ขยับมาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ จะเฮ้ยทำไมให้ดีใจเล่น นี่ ตรงนี้ ตลกแล้ว เอ้ยได้แล้ว กว่าจะได้ โอเค เรื่องมากจริงๆนะเราเนี่ย อ่ะ ตรงฝั่งนู้นเป็นโซนของแมวครับผมแต่แมวกระโดดมาเล่นกับหมาได้แต่หมาไม่สามารถกระโดดไปเล่นกับแมวได้นะยกเว้นเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ที่มันกระโดดได้นะมันกันได้แต่หมาแบบหมาชิสุหมา บอมปอมปอมปอมเมโลเนียนอะไรเงี้ยถือว่าเป็นหมาขาด้วนแล้วกันนะหมาโดดไม่ได้ อ่ะเรามาดูห้องน้ำครับผมมาส่วนของห้องน้ำเขาก็ให้ขายทุกอย่างทิ้งเช่นกัน เก็บ ยกเว้นอันนี้ อันนี้ให้เก็บไว้ ฮีเตอร์ก็เก็บไว้ อย่างแรกเลยคือการปูพื้น ชึบ ให้เป็นกระเบื้องแบบใหม่ แล้วก็เซรามิกโอเค แบ่งคนละครึ่งห้อง จัดไป แล้วก็มี โซนอาบน้ำ มีไว้ข้างๆฮีเตอร์ด้วย ชึบ เรียบร้อย call dog มันจะเรียกได้ยังไงล่ะ มันยังไม่มีหมาสักตัวเลยในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาให้ทำอยู่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนวางของ เข้ามุมเลย สวยงาม แล้วก็มี แชมพูอาบน้ำ ทำไมมันวางไว้ไกลจังเลย จะวางใกล้ๆก็ไม่ได้แล้วนะ อ่ะ วางไว้นี้แหละ ต้นไม้ ต้นไม้วางตรงนี้ไม่ได้ ตรงแถวนี้ได้ไหม ไม่ได้ วางนี้ ตกแต่งเฉยๆฮะ ถังขยะแบบเหล็กตรงนี้ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวมันเกะกะ ตรงนี้ละกัน โอเค แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวน้องหมา น้องแมว และก็มีเราก็มี ผ้าขนหนู ชึบ นึกว่าขนมชั้น น่ากินเชียวเปลี่ยนสีผ้าบ้าง สีไม่ได้ไปแนวทางเดียวกันเลย อีกแล้วเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย เอาสีนี้บ้าง โอเค เอาแบบทุกสีฮะ ทุกสีรวมกันอยู่ใน ชั้นเดียว อันนี้อะไรอีกเนี่ย ที่อาบน้ำน้องหมาตัวเล็กนะครับ อันนู้นตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก ไว้ไหนดีล่ะ ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็มีพรม เอาขนาดใหญ่ไปเลย ตรงนี้ อ่ะ โอเค ครบไหม ครบแล้วห้ามเลิกนะ นะมุกนี้ อ่ะ เรื่องกระเบื้องช่างมันแล้วกันนะครับ เราขอข้ามมันไป เอาเป็นว่าห้องนี้เสร็จเรียบร้อย เราไปดูห้องอื่นต่อครับผม โอ้ย โดดข้ามเลยไหมเนี่ย ห้องนี้ โอ้ ห้องนี้เป็นโรงรถ โรงรถเอาไว้จอดรถนะฮะ ดูบริเวณรอบๆบ้านให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ตั้งแต่เรามาบ้านหลังนี้นี่เรายังไม่ได้เดินเช็ครอบบ้านเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ ขยะ โอ้โห เอา เก็บไปทิ้ง ชึบ ตั้งถังขยะให้เขาหน่อย What ทำไมถังขยะมันดุกดิกดุกดิกได้ ถังขยะเขย่าได้ เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าแรคคูน เจ้าแรคคูนอ้วนไปไหนเนี่ย หายไปแล้วไม่พูดไม่จา แล้วทำรั้วพังด้วย มันอยู่ในพุ่มไม้นี้ flamethrower ได้ไหม ตัดแม่งเลย <laughs> ตามล่าแรคคูน มันไส้บางอาจมาทำรั้วเราพัง โอ้โห อ้าว แล้วถังขยะก็ต้องเก็บไปทิ้งเลย อย่างว่า เดี๋ยวนะ เหมือนพื้นที่นี้เขาจะให้ทำอะไร อ๋อ วางคาบิน ต้องเอาถังขยะออกก่อนปะ ถังขยะออกก่อนครับผม ลองดูครับ นี่วางคาบินเข้าไป ต้องต่อเติมด้วย ต้องสร้างขึ้นมาเองฮะ ปักลงไป ปักลงไป ชึบ ชึบ ขันน็อต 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 ปิดกรง ขันน็อต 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 ปิดกรง ปิดกรง แล้วก็ล็อก อ่ะโอเคเรียบร้อยในที่สุด ต่อไปนี้ก็หมดปัญหารบกวนนะครับเราก็จะไม่มีไอ้พวก แรคคูนหน้าโง่เข้ามาหลบอยู่ในถังขยะเราอีกแล้วเพราะว่าเรามีตัวล็อกอย่างดีฮะ ปิดประตูเข้าไปเรียบร้อย สวยงามทิ้งขยะได้แบบสบายใจ อ่ะโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยตรงด้านหลังก็ลงรถสวยงามอ่ะปิดไปก่อน ตรงด้านหน้าเป็นบ้านเป็นทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ นี่คือทางเข้า แล้วตรงด้านหลังเรามีอะไรบ้างอย่าเพิ่งไปสำรวจแล้วกันเราดูรอบๆก่อนอ่ะ ห้องนี้มีอะไรไหมฮะ ห้องนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม ห้องครัวก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีทางนี้เรียบร้อยหมดแล้ว เรามาดูทาง ว้าว แม่เจ้า แพทนี้เราสามารถเปลี่ยนบันไดได้ด้วยครับผม แหมดู บันไดเฮ้ยไม้นี่ก็ดูพิศวงดีดูเหมือนบันไดบ้านผีสิงเลย สีเข้มๆนี่สีนี้ละกัน เรียบร้อยเปลี่ยนสีบันไดได้ด้วยครับผม แหมไม่ธรรมดาจริงๆนะแผ่นนี้ ห้องนี้ครับผมห้องอะไรเอ่ย ห้องนี้ เหมือนจะไม่ต้องทำอะไรแล้วเป็นห้องที่คนเขาอยู่ปกตินะฮะ เปิดไฟได้ด้วย อะไรเนี่ยหิ่งห้อยเหรอ หิ่งห้อยหรือกระสือ เนี่ยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เปิดไฟได้ เฮ้ยเดี๋ยว มี Easter egg ครับผมโคมไฟเป็นรูปกระต่ายฮะอันนี้เป็นรูปแมว อ๋อเป็นโคมไฟสำหรับคนรักสัตว์นะ อันนี้เป็นหมา แล้วก็เป็นนกปะนกใช่เป็นนกนะเป็นแค่ลวดลายสัตว์เฉยๆนะครับเขาไม่ได้เอาสัตว์ตัวนั้นมาทำเป็นโคมไฟนะฮะไม่งั้นจะกลายเป็นโคมไฟทรมานสัตว์แทน นั่ง นั่งไม่ได้ติด เปิดตู้ โอเค หรือดูทุกอย่าง ทุกอย่างที่ขวางหน้ามีอะไรรื้อหมดนะ เรียบร้อย เราเปลี่ยนบันไดแล้ว เราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ห้องนู้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขึ้นไปดูชั้น2ครับผม จะเจออะไรอีก ชึบ ชึบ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  ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ แต่จะไม่ใช่ห้องนั่งเล่นอีกต่อไปแล้ว เพราะรู้สึกว่าเขาจะให้เราขาย object เยอะเหลือเกิน ขายเซอร์ดิโอ โอ้ยเสียดายนะเนี่ย หนังสือนี้ซอยยิกเลย แต่เขาไม่เอาดิ เขาจะให้เราขายทิ้งหมดเลย เท่าที่ดู quest มีอะไรบ้างเนี่ย มี bunny กระต่าย มีหนูยักษ์ มีเต่า มีแฮมสเตอร์ มีอะไรอีกเยอะแยะมากเลย ก็ไม่รู้แหละว่าถ้าเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ จะแยกโซนยังไงยังเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย ดูแบบชนบทชนบทสุดๆเลยนะ เห็นบ้านข้างๆ เห็นอะไรด้วยนะ เข้าบ้าน มา เราจะมาทำบ้านกันต่อ ชึบ อะไรเนี่ย กรงกระต่าย อย่างแรกเลยคือกรงกระต่าย กรงกระต่ายก็มี แต่เราไม่เคยเห็นกระต่ายสักตัวเลยนะ เปิดปิดได้ จำได้ อันนี้คือหญ้าทีมูที่นะ ที่เราได้เกริ่นไว้เมื่อ part ที่แล้ว แล้วก็มีอะไรเนี่ย กรงหนูยักษ์ อู้ มันดูใหญ่กว่ากรงกระต่ายอีกนะเนี่ย อยากเห็นจังเลยว่าเขาใช้ยังไงนะ สงสัยเราต้องมีติดไว้ที่บ้านบ้าง แล้วก็หาหนูหากระต่ายมาเลี้ยงไว้สักตัว แล้วก็ดูซิว่ามันใช้ชีวิตยังไงอยู่ในรั้วแบบนี้ นี่ มีรูปบ่งบอกด้วยว่านี่คือกรงหนู ทำไมมันดูดีกว่ากรงกระต่ายวะเนี่ย โอ้โห มีแบบที่นอน มีหอพัก มีอะไรด้วย กรงกระต่ายมีแค่บ้านโง่ๆ แล้วก็พื้นที่โล่งๆ อันนี้มีแบบมีลงมีราง มีท่อ มีอะไรให้หนูเล่น ลำเอียงก็ชัด อะไรอีกอะ กรงเต่า ไม่ใช่กรงเต่า อันนี้ตู้เต่าดิ เป็นกรงเต่าได้ไง เอาตู้เต่าอยู่ตรงกลางเลย นี่มันพิพิธภัณฑ์ชัดๆ ต้องเติมอะไร เติมอาหาร มีเสียงด้วยบุ๋ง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  มีเต่าไหม ไม่มีเต่าอ่ะ อยากเห็นจังเลย น้องเต่าจะเป็นยังไง เขาจะใช้ชีวิตยังไง ตู้ปลา เอาตู้แฮมสเตอร์ก่อน โอ้โห ไม่เคยเห็นตู้แฮมสเตอร์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับผม ปกติตู้แฮมสเตอร์เล็กนิดเดียวก็เลี้ยงกันในกรงนี่ อันนี้คือตู้เบลเลอร์เลย แล้วดูแบบว่า ดูแบบว่าแฮมสเตอร์สามารถขุดรังไม้อัดได้แบบเต็มที่เลยเนี่ย จะขุดลงไปเล่นขนาดไหนก็ได้นะ open เปิดได้ด้วย ไม่มีให้เติมอาหารอะไรใช่ไหม ไม่มีฮะ สุดยอด เพิ่งเคยเห็น กรงแฮมสเตอร์ใหญ่อลังการขนาดนี้ แล้วก็มีอควาเรียม นี่แหละที่อยากเห็น อยากมีตู้ปลามากในบ้าน แต่ขี้เกียจทำความสะอาด ตู้ปลาไว้ตรงนี้ ตู้ปลาที่แบบมีต้นไม้น้ำต้นอะไรพร้อมนี่อะไรเนี่ย เครื่องกรองเหรอ น่าจะเป็นเครื่องกรอง อุณหภูมิ 24 องศา โอ้โห หนาวเนี่ย โคมไฟ แปะไปเลย 6 โคม 1 2 3 4 5 6 เรียบร้อย น่าจะสวย เปิดไฟตรงไหนอ่ะ เปิดไฟ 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 จึ๊บ ว้าว เป็นไฟสี warm light ด้วยนะ สวยเลย แล้วก็มี มาเวนไว pantry ชั้นวางของอีกแล้ว ไว้ตรงนี้ มีอะไรอีกครับผม มีไว้นี่แล้วกัน ให้ทำอะไรได้ use เอาไว้นั่งเหรอ ไว้นี่ แล้วก็ พรม ชึบไว้ตรงกลาง นั่งประชุมกัน 3 คน 3 หน่อ หลังจากนี้เราจะใส่ของอะไรเพิ่มอีกดีนะ เหมือนเขาให้เรา complete job ได้แล้วนะฮะ แต่เรายังไม่สะใจพอ มันต้องมีการตกแต่งบ้าง อ่ะ เอาพรมนี่มาเพิ่มแล้วกัน ไม่ใช่สิ นี่ไม่ใช่พรม เอานี่ เอามา เป็นที่นั่งใช่ไหม ชึบ ชึบ เอามานั่งเพิ่ม 5 ที่ พอไหม ตู้ปลา ตู้ปลา เอาตู้ปลามาเพิ่มไหม ตู้ปลาอีกสักตู้หนึ่ง เอาไอ้นี่ออก ไอ้ชั้นนี้ออก ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาตู้ปลามาเพิ่มอีกตู้หนึ่งครับผม เติมอาหาร เรียบร้อย ปิดฝา จบ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ลังไม้นี่คืออะไรฮะ เฮ้ย ไม่รู้จริงอันนี้คืออะไรอ่ะ ใครรู้บอกที มันคืออะไรหนอ ว่าแต่ตรงนี้มันมืดไปนิดนึง เดี๋ยวเราใส่โคมไฟให้หน่อยแล้วกันนะครับ ตรงโคมไฟอันนี้ นี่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 เอาตัวอะไรดี อุ้ย โคมไฟน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ เราต้องเป็นตัวแบบ เอาแบบตัวปลาแล้วกันอ่ะ ปลา โคมไฟปลา แบบจัดหนักไปเลย เฮ้ย วางบนผนังอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ วางไม่ได้ นี่ เปิดไฟ มีเป็นปลาอยู่ข้างบนนะครับ เพิ่มให้หมดเลยไหนๆก็ไหนๆละ มันต้องมี rabbit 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 ไป rabbit อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ แปะตรงนี้ จริงๆถามจริงเหอะแปะข้างบนได้ไหม ไม่ได้นะ rabbit เปิดไฟชึบ กระต่ายสีม่วง นก เอ้ยหนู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 ไม่มี เราหาไฟใหม่ๆสวยๆดีกว่า หาไฟใส่เข้าไปฮะ ให้มันดูสวยๆหน่อย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเหมือนเขาจะพยายาม present ไฟนี้ นี่ไฟแบบนี้เลย เป็นไฟที่แบบว่า โยงๆสวยๆนะ หลอดไฟ เดี๋ยวเราลองมาโยงดูเล่นๆสิ นี่ เฮ้ยสวยนะเนี่ย เอาเรื่อง ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สวยละ ไม่สวยละ กลับไงอ่ะ ขาย เขาต้องทำยังไงเนี่ย ไฟอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ชึบ แล้วก็โยง จึ๊บ แป๊วแน่แน่แป๊วแน่แน่แป๊วแน่แน่แนวแน่แน่แป๊วแน่แน่แป๊วแน่แน่ชึบ สวยสวยสวย เปิดไฟ ชึบ ว้าว ว้าว สวยขนาดนี้ อีกฝั่ง อีกฝั่ง ไม่ครบ ไม่ครบ เอาให้ครบด้วย โยงไปถึงไหน โยงไปถึงข้างในใช่ไหม แป๊วแน่แน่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 แป๊วเรียบร้อย เปิดไฟ จึ๊บ ว้าว นี่มันห้องของสัตว์เลี้ยงชัดๆเลย เสียดายอะเราเอาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยในห้องนี้ไม่ได้แล้วอยากเห็นการใช้ชีวิตของมันมากเลย เชิดเลิศ แต่ตรงนี้มันมืดไปนิดนึงนะ เราเอาไฟที่มันแบบมันโยงลงมาข้างล่างสักโคมหนึ่งแล้วกัน อันนี้ลองดู เงียบ บัตเจ็ตใกล้จะหมดแล้ว ไลท์สวิตช์ จึ๊บจึ๊บ นี่ ย้ายปลามาติดข้างในดีกว่าฮะ นี่ให้มันอลังการยิ่งใหญ่ไปเลยนะ อ่ะโอเค ทีนี้เราลองมาดูข้างล่างกันต่อครับผม ชึบ เปิดไฟ เฮ้ยตรงนี้สวยเนี่ย แบบมันเป็นรูปภาพแล้วก็มีไฟโยงไฟดาวไลท์ลงมาอย่างนี้นะ ถูกใจถูกใจ อันนี้ก็หมวกของลูฟี่นะฮะ ลูฟี่ไปตามหาวันพีซ จึ๊บ อีกแล้ว เราเจอระแนงไม้อันนี้อีกแล้วครับผม มันคือไม้อะไรอ่ะ เราไม่เข้าใจ ฝรั่งเขามีไว้ทำไมอ่ะทำไมมันต้องเป็นไม้ปิดอย่างเงี้ย มันคืออะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกที อันนี้เขาเรียกว่ากระทะทองแดงนะครับสำหรับใครที่ตกนรกไปนะเราก็จะได้มานอนในกระทะแบบนี้ กระทะตรงไหนวะเนี่ยมันหม้อชัดๆเลย เฮ้ย นี่ห้องผู้จัดการนี่ยังไม่ได้เข้ามาในห้องนี้เลย โอ้มีรูปภาพแมวรู้สึกว่าจะเป็นแมว American Muscle ถุยไม่ใช่ American Shorthair นะลายแบบนี้ แล้วก็โต๊ะผู้จัดการ โอ้โหห้อง สุดยอด เปิดโน้ตบุ๊กได้ด้วยอุ้ยนี่มันโน้ตบุ๊ก gaming นี่คีย์บอร์ดมีไฟ ไม่ธรรมดา นั่งมีกีตาร์ด้วยฮะ มีตู้เซฟโอ้โห ดูห้องทำงานของเราธรรมดาที่ไหน budget เรายังเหลือนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาตกแต่งห้องนี้ต่อ เดี๋ยวก่อนอื่นขอขึ้นไปปิดไฟห้องข้างบนก่อน รู้สึกว่ามันเริ่มกระตุกแล้ว โอ้ไฟเพียบเลย ปิดทุกอันเลยนะครับ ชึบ ไม่รู้ไฟไหนมันทำให้กระตุกเลยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วคอมพี่เซนกากนะครับโทษทีถ้าใครอยากจะให้คอมดีกว่านี้ก็ช่วยกันสนับสนุนเป็นสมาชิกกันได้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเราหาห้องนี้ก่อน ห้องที่หมาแมวอยู่ห้องไหนเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ จริงๆไม่ชอบวอลเปเปอร์เท่าไหร่เลยแต่ก็ดูน่ารักแหละเหมาะสม เราจะเพิ่มไฟเข้าไปในห้องนี้ ชึบ ไฟเดิมๆก็สว่างอยู่แล้วนะแต่ว่าเราจะติดนีออนติดอะไรให้มันดูแบบมีสีสันมากยิ่งขึ้นชึบ ให้ดูว่าเป็นแมว ตัวหมามันมีอยู่แค่นิดเดียวเองอะหมามันมีกี่ตัวเอง1 2 3 4เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหมาโค้งก็มี แมวก็พอเยอะอยู่ เอาแมวนั่งแล้วกันแมวนั่ง แมวนั่งไหมยังจึ๊บ โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณนี้ครับผม นี่คือบ้านของสัตว์เลี้ยงที่เราแต่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราต้องหาบ้านสักหลังหนึ่งเพื่อที่จะมาทำเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะบ้านประจำตัวแล้วก็ทำกรงสัตว์เลี้ยงทำอะไรให้แบบเรียบร้อยเลยให้คนดูแบบเต็มที่กันไปเลยนะครับอ่ะก่อนไปก็ช่วยกันโหวตกันหน่อยละกันนะครับว่าอยากเห็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนมากที่สุดนะฮะ คลิปหน้าเราอาจจะรีวิวเป็นสัตว์เลี้ยงแทนก็ได้นะแทนการทำบ้านอะไรเงี้ยอยากเห็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนมากที่สุดก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ อ่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปจบภารกิจดีกว่า จึบชึบ นี่ห้องหมาแมว ห้องสัตว์เลี้ยง ด้านหน้าก็มีกรง